พอมาเห็นบ้านแล้วมีความรู้สึกประทับใจมากเนี่ยหรือบ้านฉันนะประทับใจมากสวยมากแล้วก็ทุกอย่างเนียบ perfect เลยชอบมาก รู้จักจากเพื่อนอีกทีนึงที่ไปเช่าบังกะโล แล้วก็อยากได้บ้านปรึกษาเพื่อนแบบทั่วไปอยากได้บ้าน ไม่รู้จะปรึกษาที่ไหน ไม่รู้จะหาที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยเพื่อนบอกว่า เออที่ราศีเราอ่ะมีบริษัทเขาทำงานดีนะอะไรเงี้ยก็เลยติดต่อให้หน่อย อยากรู้ว่าเขาดีไซน์แบบไหนยังไงยังไง ตอนแรกก็กังวลกังวลอยู่ว่าทำได้จริงไหม เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้คุมงานเองอะไรเงี้ย คือถ้าจะให้บริษัท คือไว้ใจบริษัทอะไม่ใช่ว่า5 6 7 เดือน คือไว้ใจอะเพราะเราไม่ได้มาดูกับงานก่อสร้างเลย คือมีวิศวกรดูแลให้แล้วก็confirm ให้ทุกครั้งผ่านลุงที่อยู่ที่บ้าน ก็ดูทีละ step เพราะว่าเราไม่ได้มาดู ก็เลยคือไว้ใจอะเพราะว่าเราไม่ได้มาเห็นเนาะพอมาเห็นจริง ๆอะพอมาเห็นบ้านแล้วมีความรู้สึกประทับใจมาก มาเห็นบ้านเหมือนเนี่ยหรือบ้านฉันนะสวยมาก ประทับใจมากสวยมากแล้วก็ทุกอย่างเนียบเนียบทุกขั้นตอน ดูทุกอย่างและระบบน้ำระบบไฟนี่perfect เลย ชอบมาก ประทับใจคุณสามีประทับใจไหมคะ <laughs> อายุ
This house is very good style, very good quality, and every step we can control from Switzerland and connect with Big Boss for make house. And if we come from Switzerland, everything looks schön, everything look good quality, and I'm very happy with this house. Good design.
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่สร้างความฝันให้เป็นจริง <laughs> คือมีบ้านเป็นของตัวเอง และประทับใจมากคือบ้านสวยมาก